นโยบายของเพื่ออบจ.ของเพื่อไทยคืออะไร นโยบายก็คือคิดแทนเขานะ ฟังจากที่คุณทักษิณปราศัย ท้องถิ่นกับการเมืองใหญ่ต้องเป็นหนึ่งเดียวหมายถึงรัฐบาล อ้างว่า เมื่อก่อน พรรคไทยรักไทยเป็นรัฐบาลเสียงข้างมากคือเสียงเยอะ300น่ะ สามารถที่จะทำงานได้เต็มไม้เต็มมือ ครั้งนี้เหลือ141มีเหตุจำเป็นจะต้องลงมาเอาการเมืองท้องถิ่นเพื่อจะสามารถให้ทำงานเต็มที่ อันนี้เขาอ้างอย่างนั้น ขอข่าว สื่อนอกตีข่าวอดีตนายกไทยปราศัยเหยียดเชื้อชาติบี เมื่อวานนี้มีสำนักข่าวต่างประเทศรายงานอยู่ แต่เนื่องจากเราไม่ได้ซื้อลิขสิทธิ์ ท่านผู้ชม เดี๋ยวต้องตรวจสอบก่อน เอาเป็นว่าเขามีรายงานข่าวแต่คุณอุ๊งอิ๊งเมื่อวานนี้ก็บอกแล้วไม่ใช่เหรอ ฟังคุณพ่อแล้วไม่เตือนเพราะพ่อไม่ได้เหยียด ไม่เชื่อฟังอีกทีหนึ่งระหว่างรอท่านผู้ชมเข้ามา
ดราม่าเรื่องเหยียดแอฟริกาค่ะ
อ๋อ แล้วฟังเนื้อความเขาเหยียดจริงๆหรอ
หมายถึงว่าเขามีดราม่าเรื่องนี้
มีดราม่าเรื่องนี้จะบอกว่าลองไปฟังที่คุณพ่อพูดดูเพราะว่าค่อนข้างมั่นใจแบบ 100% เลยว่าเจตนาเรื่องการเหยียดผิวไม่มีแน่ๆเพราะว่าอย่างเรื่องนี้ค่ะเป็นการที่อย่างนอกการสัมภาษณ์เนี่ยพูดอยู่แล้วว่าจริงทำไมคนไทยนี่คือความพูดพ่อนะคนไทยไปทำศัลยกรรมทำไมเราก็สวยแบบไทยของเราแล้วบอกว่าจริงการเพิ่มโอกาสให้คนที่ไม่ต้องเสียตังค์ไปทำจมูกเสียตังค์ไปทำศัลยกรรมอ่ะ แต่เราก็สามารถประกวดในแบบของเราได้นี่คือสิ่งความตั้งใจของเขาในเรื่องของโอกาสไม่ใช่ในเรื่องของการว่าไปเหยียดอะไรเพราะว่าจริงๆลองไปฟังต้นฉบับก่อนนะคะเพราะว่ามั่นใจเลยว่า พ่อไม่เคยเหยียดเรื่องนี้นะเป็นคนไม่ได้เหยียดคนอยู่แล้วเพราะฉะนั้น ถ้าได้ยินเข้าใจผิดอย่างนั้นเนี่ยคิดว่าไม่ใช่แน่นอนค่ะเป็นความตั้งใจอยู่แล้วว่าอย่าไปทำหน้าไปเสียตังค์กับการทำหน้าสวยแบบของเราแล้วประกวดได้อันนี้คือสิ่งที่อยากส่งเสริม
แต่พอพูดถึงชาติอื่นมันก็เลยถูกมองว่าอาจจะไปเหยียดเชื้อชาติเขา
โอ้ยไม่มีทางคือทุกชาติอะค่ะเขาก็มีความสวย original ของเขานะจริงๆมีการคุยกันอยู่แล้วนะคะแล้วก็จริงได้ทราบถึงความตั้งใจอยู่แล้วเพราะเรื่องนี้เขาพูดมาก่อนที่เขาจะสัมภาษณ์ด้วยซ้ำมันไม่ใช่เรื่องของการ เหยียดอยู่แล้วอะค่ะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องเตือนอะไรขอบคุณนะคะ
เหยียดหรือไม่เหยียดล่ะเราต้องการความคิดความเห็น ไปฟังซิเป็นยังไง เวทีที่เชียงรายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไปอยู่เมืองนอกเนี่ย ผมไปนั่งกึดนะ อันบุคคลแอฟริกา ดำก็ดำ แล้วก็ จมูกก็แห้งไปแห้งงับ หูดังแมปอ่ะ ปนหูดังแมป แต่ปรากฏว่า เขาจ้างไปเป็นนางแบบระดับโลก เดินเตื้อได้เป็นล้าน เอ๊ะแล้วมันบลอนบ้านเฮาก็ หน้าตาก็ยังดีกว่านะ เนี่ยมันต้องไปนั่งใส่หูดัง เสริมกลางต้องเงี้ยอย่างฮะ ผมเลยบอกว่าต่อไปเนี่ย เขาจะคัดเอาคน บ้านเฮานี่นะที่เป็นธรรมชาติคนไทยนี่แหละ ปนแมวพ่องก็ได้ปนกะเหรี่ยงพ่องได้หมดอะ เอาธรรมชาติบ่ต้องไปศัลยกรรม บ่ต้องไปเสียตังค์ บ่ต้องมาใส่หูดัง ใส่นมบ่ต้องอะ เอานมจากเต้าบ่ต้องใช้ UHT แล้วเอาไปคัดกันไข่บุคลิกดีถูกฝึกดี ก็ ส่งไปประกวดเป็นนางแบบระดับโลกเลย
นี่ท่านผู้ชม ทำไปทำมา อบจ.เนี่ยจะร้อนแรง